สวัสดีครับ วันนี้ช่างกุญแจไทยเดินทางมาติดตั้งกุญแจรีโมทนะครับ All New Isuzu ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ลูกค้าออกรถมานะครับ ได้เป็นกุญแจไขไม่มีกุญแจรีโมทนะครับ เดี๋ยวทางร้านติดตั้งกุญแจรีโมทเสร็จจะมาทดสอบให้ลูกค้าดูนะครับ ทดสอบระบบรีโมทหลังจากติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะได้เป็นกุญแจรีโมทสองดอกนะครับ มีโลโก้ Isuzu ตรงรุ่นนะครับ เดี๋ยวทดสอบให้ลูกค้าดูนะครับ ล็อกครับ กดล็อกนะครับ กดไม่มีหน่วงกดมาตามนิ้วเลยนะครับ ล็อก ปลดล็อกนะครับ จะใช้ก้านกุญแจก็กดที่โลโก้ Isuzu ได้เลยนะครับ จะมีก้านกุญแจดีดออกมาแบบนี้นะครับ ทดสอบสตาร์ทรถนะครับ ขับรถไปนะครับ เหยียบเบรกนะครับ รถจะล็อกให้อัตโนมัตินะครับ ดับเครื่องรถจะปลดล็อกให้อัตโนมัตินะครับ ใช้งานง่ายนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ไปออกรถมาแล้วไม่มีกุญแจรีโมทนะครับ ต้องการติดตั้งกุญแจรีโมทโทรมาสอบถามได้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า บริการติดตั้งถึงที่ถึงบ้านครับ